มีพุงอ่ามาเลย ลูกค้ามาจากไหนจ๊ะ
อ๋อมาจากอ่อนนุชครับ
อ่อนนุชวันนี้ซื้อไปเท่าไหร่
หกพันกว่าครับ
นี่ขายข้าวแกงอยู่นะ แล้วก็มาซื้อน้ำพริกพี่ญาไปขายวันนี้คนไหนอยู่แถวอ่อนนุชไปซื้อกับพี่อะไรพี่อะไร
พี่บอยครับ
พี่บอย พี่บอย คนไหนอยู่อ่อนนุชไปซื้อกับพี่บอยเลยไม่ต้องมาหาพี่ญาแล้วเขาขายข้าวแกงอยู่
ครับ
แล้วเขาเอาป้ายไปวางหน้าร้านเลยนะวันนี้นะ
ครับ
ขอให้พี่บอยขายดีๆรวยๆเฮงๆปังๆตบมือหน่อย
เออ
ใช่ซื้อหมดไปหกพันซื้อง่ายมาก
ขอบคุณครับ
พี่ญาอยากจะบอกว่า คนไหนซื้อของง่ายแล้วจะขายดีตบมือ
ตบมือ
ไอ้ธรรมดานะขนาดดาราช่องเจ็ดนะเนี่ย
อ่า
อันนี้คือดาราช่องเจ็ดใครรู้จักบ้าง
<chuckles>
หนูชื่ออะไรนะลูก
หลินค่ะอ่ารู้จักหลินนุสลาค่ะ
อ่าหลิน น้องหลิน น้องหลิน นุสลาปาวันนานะ
ค่ะ
มาซื้อน้ำพริกเราไปกินใช่ไหม
ไปขายด้วยค่ะ
เอาซื้อไปขายด้วยเหรอเอาเป็นดาราอย่างเดียวไม่ได้เหรอเดี๋ยวนี้
ไปขายด้วย <laughs> ไม่ได้ค่ะต้องหา
<laughs> ใช่
หาของ
เดี๋ยว
หาของไปขายแล้วค่ะ <laughs> ใช่ใช่
ใช่ เดี๋ยวนี้ดาราเขาก็นิยมขายของอะนะเป็นดาราอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวนี้นะ
ไม่ได้แล้วค่ะต้องเหมือนแบบว่าใช่ต้องเป็นแม่ค้าด้วยค่ะขอบคุณพี่ญานะคะค่ะ
ต้องเป็นแม่ค้าด้วย นะ จ้า ดาราก็ไม่ยิงนะ
<chuckles>